สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Wimol ก็จะมาทำ เค้กกล้วยเล็บมือนางนะคะ กล้วยเล็บมือนาง Wimol ก็มีเยอะแยะเลยค่ะ น้ำท่วมนี่ก็กินไม่ทันค่ะ แล้วก็ขายไม่ทันด้วย เดี๋ยว Wimol ก็จะมาทำเป็นแปรรูปเป็นขนมนะคะ กำลังเหลืองเลยค่ะ แต่กินไม่ทันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำขนมดูนะคะ เพราะว่าปกติ Wimol จะใช้กล้วยอะไรนะ เคยทำแต่กล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมนะคะ แต่ไม่เคยทำกล้วย เล็บมือนางเลย เดี๋ยววันนี้ Wimol ก็จะมาลองทำดูนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมารับชมกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของเราก็มีนะคะ กล้วยเล็บมือนาง 400 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ 300 กรัม ไข่ไก่ 3 ฟอง น้ำตาลทรายแดง 100 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 50 กรัม กะทิ 140 กรัม น้ำมันรำข้าว 100 กรัม เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาว 1 ช้อนชา กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นำเบกกิ้งโซดา ผงฟู และเกลือใส่ลงไปในแป้งนะคะ นำแป้งลงไปร่อนในชามนะคะ ผสมกะทิ น้ำมัน กลิ่นวานิลา น้ำตาลมะพร้าว และน้ำมะนาว คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปอกกล้วยกันนะคะ หั่นกล้วยเป็นชิ้นๆค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาบดพอหยาบๆนะคะ นำไข่ไก่มาตีนะคะ ใส่น้ำตาลตีไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ นำส่วนผสมของกะทิตีให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันแล้วเราก็นำกล้วยที่เราบดไว้เทลงไปตีอีกครั้งนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดตีเข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำแป้งใส่ไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ ค่อยๆตะร่อมตะร่อมไปนะคะ ใส่ไปทีละนิดทีละนิดค่ะ แล้วค่อยๆคนจนเนื้อแป้งเนียนเลยค่ะ เมื่อแป้งเนียนแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เมื่อแป้งครบ 10 นาทีแล้ว เราก็นำมาหยอดลงพิมพ์นะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็นำขนมลงไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะ ครบ 20 นาที เราจะได้ขนมที่นุ่มฟู หวานมันอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ รับรองอร่อยแน่ๆค่ะ